สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้9ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะชมซีรีส์โปรดนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ ผ่านอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็แนะนำบริการค่ะ อุตสาหกรรมโทรทัศน์ในสหรัฐอเมริกา มีคู่แข่งอย่างเช่น Netflix Amazon Prime และ Hulu ซึ่งทั้งหมดนี้คือบริการให้ชมภาพยนตร์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต แบบบอกรับสมาชิก สามารถชมผ่านจอโทรทัศน์ คล้ายสมาชิกเคเบิลทีวี หรือชมผ่าน mobile application จอคอมพิวเตอร์ก็ได้ ซึ่งบริการลักษณะนี้เริ่มเข้ามาให้บริการในไทยแล้วนะคะ ในศัพท์ทางการให้บริการเขาเรียกว่า Video on Demand คือการที่ผู้ชมสามารถเปิดชมรายการต่างๆ ที่ไหนเมื่อไหร่บนอุปกรณ์ใดก็ได้ตามความต้องการ โดยช่องทางการส่งผ่านภาพยนตร์หรือรายการต่างๆ คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
คนในปัจจุบันไม่ได้ยึดติดกับจอทีวีอย่างเดียวละ เขาสามารถที่จะไปได้ทุกที่ ไปสามารถดูบนแท็บเล็ต mobile หรือแม้กระทั่ง PC โน้ตบุ๊กได้หมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เราเนี่ยคือต้องบอกว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยคนเสพคอนเทนต์นะ เพียงแต่ว่าจะเสพคอนเทนต์ผ่านทางสื่อไหนเท่านั้นเอง ณ ปัจจุบันคนยังเสพผ่านโทรทัศน์แบบ traditional ไม่ว่าจะเป็น analog หรือดิจิตอลก็แล้วแต่ แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ย percentage เนี่ยของคนที่จะไปบนออนไลน์เนี่ยมันจะมากยิ่งขึ้น
สำหรับประเทศไทยมีผู้เริ่มให้บริการวิดีโอออนดีมานด์อย่างน้อย 3 รายแล้ว ก็คือดูนี่ทีวี ฮอลลีวูด HD และ Prime Time TV ทำธุรกิจซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ ละครชุดหรือซีรีส์จากค่ายดังในต่างประเทศ มาให้ชมผ่านวิดีโอออนดีมานด์เรียกเก็บค่าชมแบบสมาชิกรายเดือน หรือแบบแพ็กเกจ ราคาในตลาดปัจจุบันเดือนละ 159 บาท ชมได้ไม่จำกัด ซึ่งเทียบแล้วถูกกว่าการซื้อแผ่น DVD และยังสามารถชมได้กับอุปกรณ์หลากหลาย แนวโน้มจะมีการทำธุรกิจวิดีโอออนไลน์ในเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้น เช่นหมวดกีฬา หมวดละครเป็นต้น แม้ปัจจุบันนี้จะมีบริการวิดีโอออนไลน์ให้ชมฟรี อย่างเช่น YouTube Line TV หรือเว็บไซต์ที่มีทีวีออนไลน์ให้ดูก็ตาม ผู้ประกอบธุรกิจนี้แสดงความเห็นว่า การให้ดูวิดีโอฟรีออนไลน์นั้น จะช่วยส่งเสริมประสบการณ์ให้ผู้ชมมากกว่าจะมาเป็นการแข่งขันทางธุรกิจ